ผมจะพา มาดูอุปกรณ์ทำเงินวันละ 2,000 กว่าบาท ให้ได้ชมกันนะฮะ บวกกับความชำนาญนะ ที่พี่เขากำลัง ทำการปลอก มะพร้าวน้ำหอมนะ นี่ นั้นยังมีมีดครับมีมีดคมมาก มีเก้าอี้นะครับเก้าอี้พิเศษนะ นี่ แล้วก็ จะมีหินลับมีดครับมีดอยู่ด้านล่าง ถุงมือ แล้วมีเก้าอี้เฉพาะอย่างนี้นะ มีถุงมือด้วย วันละ 2,000 กว่าบาทครับ อย่าลืมนะต้องมีความชำนาญมีการฝึกฝนนี่นะนี่เขาคิดจากอะไรนี่ บาท5 บาท 60 สตางค์นะครับ ต่อหนึ่งชิ้นเนี่ย งั้นยังไม่กี่วินาทีนะครับที่เขาฝานดูสิ เร็วมาก ไม่ดีก็โยนเนี่ยไม่ดีโยน เนี่ยเขาหารายได้กันวันละ 2,000 กว่าบาท จากวิธีนี้ รวดเร็ว ไม่กี่วิฮะ เราเนียบมากนี่ฝานมานี่ นับเลยฮะ วันหนึ่งนี่เป็นพันชิ้นครับ พันลูกครับ เผื่อใครครับมีแรงบันดาลใจไปทำต่อ ลงที่จังหวัดราชหารายได้วันละ 2,000 กว่าบาท ดังนั้นสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ต้องมีการฝึกฝน ทักษะความชำนาญ นะบวกกับความเร็ว ยิ่งคุณทำได้เร็วมีความชำนาญทำได้มากเท่าไหร่เงินก็มากได้ตังค์เยอะ
ทำได้เยอะก็จะได้ตังค์เยอะสมมุติคู่เขาจะเป็นคู่ครับส่วนมากจะเป็นผัวเมีย คู่หนึ่งก็บางทีวันหนึ่งก็ได้1,500ลูกเงี้ยคูณบาท50อ๋อตอนนี้คูณบาท60ตอนนี้เราให้อยู่บาท60ก็ได้เป็นเงินก็2,000กว่าบาทหารครึ่งก็เหลือกันคนละ1,000กว่าบาท
โอ้
วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งได้1,000กว่าบาท
แล้วมีทุกวันไหมอย่างนี้
มะพร้าวมีทุกวันครับ
โอ้
มะพร้าวมีทุกวัน
เดือนหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยฮะ
ใช่ครับถ้าช่วงเยอะๆจะได้ประมาณนี้แต่ว่าช่วงน้อยๆก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ คนหนึ่งก็จะได้ประมาณ500-600
500-600
ใช่
เดือนหนึ่ง
แต่ถ้าบนโต๊ะก็ ก็จะเป็นรายวัน
เป็นรายวัน
ใช่ มะพร้าวมาจากสวนแล้วนะครับแล้วก็พอมาลงปุ๊บเราก็ซื้อแบบยกดงนั่นแหละแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บเขาจะดูด้วยสายตาถ้ามันแบบขนาดมันเล็กเกินไปหรือผิวช้ำอะไรเงี้ยเขาจะโยนออกเป็นตกไซส์
อืม
ตกไซส์เนี่ยเราก็เอาไปแทงเจียเหมือนกัน ตอนแรกอ่ะมันมีหัวหน้าคนหนึ่งณตอนนี้ก็ยังอยู่เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วแล้วพอดีเหมือนเราได้รู้จักกับเขาเราก็เลยเชิญชวนเขามาอยู่กับเราพออยู่กับเราปุ๊บเหมือนเขาก็ พาพวกเพื่อนๆเขาในคนในหมู่บ้านเขาอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนมอญ
อืม
คนในหมู่บ้านเขามาฝึกบ้างอะไรบ้าง
อืม
เหมือนว่าเขา ผู้เชี่ยวชาญของเขาอะเหมือนเขาถนัดด้านมีดอยู่แล้วครับ
อืม
มีดก็ไม่ใช่ถ้าเป็นเราอ่ะใช้อีโต้
อืม
เฉาะกว่าจะเปิดได้แต่ของเขาเป็นมีดแบบ มีดบางอ่ะแล้วก็ยังไม่พอครับต้องเอาไปเจีย ให้มันบางขึ้นอีก แล้วก็มีหินลับมีดก็ต้องมีสองมีด
โอ้
มีหินเปิดหน้ามีดแล้วก็หินรับความคม แล้วก็ทุกคนก็จะมีอุปกรณ์อยู่ที่ตัว
อืม
อุปกรณ์ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า หินลับมีด ชุบกับน้ำส้มสายชูสูตรของเขา
ครับ
เวลานั้นเขาก็จะรับความคมอยู่ตลอดพอเวลารู้สึกว่ามีดทื่อ
โอ้
ครับ
เป็นความรู้ใหม่เลย อืมแล้วก็ต้องมีอะไรมีเก้าอี้ตรงนี้ต่างหาก
ใช่ครับเก้าอี้ก็เขาก็จะซื้อเขียงอันนี้อุปกรณ์ของเขาอยู่กับเขาหมด
ยกมาเอง
เขาจะจัดการมาให้ใช่ครับ
อ๋อมีดก็เป็นมีดของเขาต่างหากประจำตัวเขา
ใช่ครับ
อ๋อทำเองบาง
มีดอยู่กับเขาจบหมดเลยเขาจะตกเย็นเขาจะไปรับมีดแล้วไปเจียมีด
อืม
ดัง แบบเอาหินไอตัวหินรับมีดอะเจียมีด ปืดปืด
อืม
มีมะพร้าวเจียเป็นหัวแหลมๆเหลือแต่กะลาครับ
นู่นน่ะ
ให้เป็นหัวแหลมๆใช่แต่ว่าวันนี้เราจะเจียรุ่งเช้าเพราะว่าเรามีลูกค้าตลาดในไทยเขาจะมารับไปขายต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ให้แบบเหลือเกลี้ยงๆอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่เกลี้ยงๆเหลือแต่กะลาแล้วหัวแหลมๆปิด
อ๋อ
หัวแหลมๆเพื่อปิดตาครับไม่ให้
ปิดตา
ตามะพร้าวมัน อากาศเข้าไป
แล้วคือเอาไปเผาอย่างเงี้ยป่ะหรือว่า
บางคนก็เอาไปเผาต่อแต่บางคนก็ทานสดครับ แต่ถ้าเป็นที่ตลาดประเทศต่างประเทศเขาจะใช้ผลทานสด
อืม
เขานะครับ
อ๋อคะแนน
ตกเย็นเขาจะนับคะแนนว่าเขาได้กี่ลูก
นับคะแนน โอ้ คือเอาคนนับจากตรงนี้
เนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยเขาจะตัดตูดไว้พอเนี่ยอันเนี้ย1.60 บาท
อืม
อันหนึ่ง1.60 บาท
อืม
ครับ100 ลูกก็ เท่าไหร่
หนึ่ง 1.6คูณไป
ใช่ก็160 1,500คูณ1.6 ปวดหลังปวด 2,400 1,500คูณ 1.6 ก็ 2,400ใช่ป่ะ
อืม
อ่ะสมมุติได้100 อันคูณ 1.6 ก็160 บาท
160อืม ผมว่าเขาต้องทำเร็วมาก
ใช่ครับ
ยิ่งมากยิ่งได้
ใช่ครับ
แล้วก็นับจากตรงนี้นะฮะ
อ่า
บอกว่าต้องนับจากฟันเขาเรียกอะไรฟันนะฮะ
ฟันครับฟัน
ของเล่นใหม่เรา